อ่ะ มาถึงก็ปุ๊บปั๊บเลยครับ กับการลงผักนะฮะ คันที่ 2 คันนี้ใส่มาเบาๆ นะทีมงานนะ ช่วงนี้ก็ไม่กล้าใส่เยอะครับ เหมือนเมื่อวานเนี่ย โห แบบน่ากลัวมากนะครับ มาแบบเหมือนเมื่อวานน่ากลัวมาก แต่เวลานี้มาสบายๆ ชิวๆ ครับ สองคันนะครับ เบาๆ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ครับ តត្រេះហើយ តទៅត្រេះហើយ តសិន มันไม่เยอะหรอก มาเร่งเพื่อที่จะให้ได้ของมาขายไวขึ้นครับ ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ แครอทจนหมดนะ ใส่ไปอีก อ๋อ ให้ใส่แครอทไป แครอท ถ้าไม่ใส่ก็ ถ้าไม่ขับรถไปลงกอง นั่น นั่น เอามาลง เอาเทโพลง
มีกระหน่ำ
มี ไปดู ไปดูอ่ะ นายเรียงอันนี้ขึ้น
รับ รับ รับ
อุ้ย ไอ้ถุงมือเองอ่ะ มันลื่น
รับ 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 รับ
ร้านอยู่ ขายย่อยอยู่ด้านบนครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็คือเวลาที่ทีมงานนะครับ ลงผักด้านล่างนะ ผักใหม่ๆ สวยๆ ครับ นะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดอยากได้ผักสวยๆ ลองนะครับ แวะเข้ามาดูฮะ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ เวลานี้เราลงผักใหม่ๆ สวยๆ นะครับ
พี่เขาบอกจอดที่นี่ใช่ไหม
เยอะ เรามาเป็นร้อยเลย
ไม่ได้ ผมไม่เอาลงนี่เลย ไม่เอาลงเลย
ใช้เวลาลงก็เกือบชั่วโมงเหมือนกันครับสำหรับแต่ละคัน นะครับ ผักใหม่ๆสวยๆนะ สำหรับ ลูกค้านะครับ ที่อยากจะได้ผักก็ลองแวะเข้ามาดูนะ เวลานี้ครับผักสวยๆที่ตัวเมืองสุรินทร์นะฮะตลาดสดสุรินทร์ นะครับ ตรงนี้คือทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ลงทุกวันในช่วงตั้งแต่6 โมงนะครับ หรือว่าจะซื้อย่อยก็ด้านบนนะครับ ซื้อย่อยด้านบน มีการขายย่อยด้านบนนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เราลงผักนั่นเองนะครับ ตัวนี้มาแต่สายกรุงเทพนะทั้งสองคันเลยนะฮะสายกรุงเทพสองคันเลย
ทีนี้ตำรวจจะมีหมานกับเรา
ลองให้แกขยับรถนิดนึงก่อน
ไม่เห็นโลโลเลย
ไอ้ข้าม ไปได้มาสตรอเบอรี่กินบ่
ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามานะเลือกซื้อผักทางร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ก็อยากได้ ผักตัวไหนลองแวะเข้ามาดูได้ครับนะฮะแล้วก็สอบถามราคากันดูได้เลยนะฮะจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับให้จะเข้ามาดูก่อนนะฮะ เนี่ยด้านบนเราก็ขายย่อยด้านบนนะข้างบนนะฮะ มีงานมีการลองแวะเข้ามาดูได้เลยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากทางร้านไว้ด้วยฮะ เมืองตะลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ